กรมโยธาธิการและผังเมืองเปิดตัวแอปพลิเคชันเรียกช่าง บริการข้อมูลช่าง หาช่าง ครบจบงาน วันที่ 16 มกราคม 2566 เวลา 10:30 น.พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดตัวแอปพลิเคชันเรียกช่าง บริการข้อมูลช่าง หาช่าง ครบจบงาน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในการค้นหาข้อมูลของช่างได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวรายงาน นายนริศ ขำนุรักษ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ร่วมพิธี ณ ห้องประชุมราชสีห์ ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย กรุงเทพมหานคร
ได้จัดทำแอปพลิเคชันเรียกช่างขึ้นมา เพื่อสร้างความมั่นใจและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการค้นหาช่างที่ตรงกับความต้องการ และเลือกช่างมาใช้บริการ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการสำรวจรวบรวม คัดกรอง ข้อมูลช่างเพื่อนำเข้าเป็นฐานข้อมูลช่าง ที่ประชาชนสามารถค้นหาและเลือกช่างที่มีคุณภาพได้ตรงกับความต้องการ ในโอกาสนี้ผมขอเปิดการใช้งานแอปพลิเคชันเรียกช่างอย่างเป็นทางการ เพื่อให้ประชาชนนำไปใช้ในการค้นหาช่างที่มีคุณภาพ และตรงกับความต้องการของประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวเพิ่มเติมว่า กรมโยธาธิการและผังเมืองได้เล็งเห็นถึงความต้องการของประชาชนที่ต้องการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน ซึ่งเป็นงานขนาดเล็ก เช่น เดินสายไฟฟ้า วางท่อประปา ติดตั้งและซ่อมเครื่องปรับอากาศ ประตู หน้าต่าง มุ้งลวด เหล็กดัด เฟอร์นิเจอร์ ทาสี ปูพื้นกระเบื้อง มุงหลังคา และอื่นๆ แต่ไม่สามารถหาช่าง หรือหาผู้รับจ้างมาดำเนินการได้ หรือหาช่างได้ แต่เป็นช่างที่ไม่มีคุณภาพ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชน ดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน กรมโยธาธิการและผังเมือง จึงได้จัดทำแอปพลิเคชันเรียกช่าง โดยการรวบรวมช่างประเภทต่างๆ พร้อมคัดกรองคุณภาพเบื้องต้น และนำเข้าข้อมูลช่างจากทั่วประเทศ พื้นที่ 76 จังหวัด ในระบบอย่างต่อเนื่อง และอัปเดตข้อมูลช่างตลอดเวลา ประชาชนสามารถใช้งานแอปพลิเคชันเรียกช่าง ได้ด้วยการใช้งานผ่านเว็บไซต์ www.dpt.go.th หรือผ่านลิงก์ webapps.dpt.go.th/เรียกช่าง/main.php หรือสแกน QR Code พร้อมทั้งสามารถตั้งค่าเป็นไอคอนไว้บนหน้าจอมือถือ เพื่อค้นหาช่างได้ตามความต้องการของประชาชน โดยสามารถค้นหาได้จากพื้นที่ให้บริการประเภทของงานช่าง วงเงินขั้นต่ำในการรับงาน ทางนี้ประชาชนสามารถใช้งานแอปพลิเคชันเรียกช่างได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด